สวัสดีครับ หลายคนสงสัยไหมครับว่าเราจะเลือกซื้อกล้องส่องพระยังไง กำลังขยายเท่าไหร่ดี หลายหลายคน เข้ามาในร้านบอกว่าขอกำลังขยายเยอะๆ เยอะมันดีจริงไหม แล้ว มันเหมาะกับที่เราต้องการใช้หรือเปล่า เดี๋ยวนี้เราจะมาลองดูกันครับ ก็หลายคนก็สงสัยเอ๊ะกล้องส่องพระเนี่ยจะควรจะส่องยังไงนะครับง่ายๆครับ เอากล้องส่องพระนะครับ ไปที่ใกล้ตาแล้วเราก็ปรับ เอาวัตถุเข้าไปใกล้ปรับให้เห็นชัดเจน เนี่ยครับ ง่ายๆ ยิ่งกำลังขยายเยอะ มือเราต้องยิ่งนิ่งมากๆแล้วก็วัตถุที่เราส่องต้องเอาไปใกล้เลนมาก ดังนั้น ภาพที่ส่องจากกำลังขยาย10เท่ามีความสว่างมากกว่า ที่กำลังขยาย20เท่าและ15เท่า นี่ครับ กำลังขยาย10เท่า กำลังขยาย15เท่า แล้วก็กำลังขยาย20เท่า ถ้าสังเกตดีๆนะครับ จะเห็นว่า ยิ่งกำลังขยายเยอะ ความกว้างของเลน จะยิ่งแคบลง10เท่าตัวนี้จะหน้าเลนจะอยู่ประมาณ20มิล15เท่าจะอยู่13มิลแล้วก็20เท่าจะอยู่12มิล เนี่ยครับ ยิ่งกำลังขยายเยอะ เลนยิ่งแคบลง แล้วเราต้องเอาวัตถุไปใกล้ตามากขึ้นมันจึงทำให้ความสว่างของภาพที่เราส่อง น้อยลงตามกำลังขยาย แล้วก็มีคำถามหลายคนเขาถามมาผมมาเหมือนกันว่า อ่ะ แล้ว ส่องก็ส่องพระแล้วจะใส่แว่นหรือถอดแว่นดี ผมว่าอันเนี้ยแล้วแต่ความชอบของผู้ใช้ครับ อย่างผมชอบถอดแว่นครับ แล้วเราจะเลือกยังไงให้เหมาะสมกับการใช้งาน นะครับ กำลังขยาย10เท่าเหมาะใช้งานทั่วไปใช้ส่องดูวัตถุต่างๆ แต่ถ้าเราต้องการที่จะดู เจาะเป็นส่วนเป็นส่วนหรือดูขยายให้มันมากขึ้นละเอียดขึ้นชัดขึ้นเราเพิ่มกำลังขยายแล้วแต่ชอบเลยครับอย่าง15เท่ามันก็จะขยายขึ้นมาอีก แต่วัตถุก็ต้องเข้ามาใกล้มาก เนี่ยจึงเป็นเหตุผลว่า ถ้าคุณต้องการส่องนานๆแนะนำให้เลือกกำลังขยาย ไม่เยอะมาก10เท่า อะไรก็ตามที่ใช้มือจับมือถือกำลังขยายไม่ควรเกิน10เท่า สุดท้ายนี้ผมหวังว่า เพื่อนๆพี่ๆที่กำลังจะเลือกซื้อกล้องส่องพระ ไว้สักตัวหนึ่ง คงจะได้คำตอบแล้วนะครับ ว่ากำลังขยายเยอะ ดีจริงไหม แล้วเหมาะกับที่เราต้องการใช้หรือเปล่า ลองดูครับ